ละปูนเฮานี้ มีดีหือหอน ติดกันเป็นปอน วันวันบ่น้อย ตวงไปไหนยังมาเศร้า ซอย ใจแมดสองอ่อนเมียดกบ ฟ้าทลายโจรเกียมกันคันคบ มีเสลดสักหน่อย จด เนยบะทาลอเนื้อ รออยู่นิ่งเฉย อาการหนักเจยก็ฮือเกียมลอง บาทาลอยาของหลวงมาป้อง โมโนพิลาเวีย นั้นเนาะ โมโนพิลาเวีย นั้นเนาะ แน่นายฮือ